เอาคุณผู้ชมขามาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่า คนไทยเป็นคนตลกคุณว่าไหมแล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจเรื่องชาวบ้านชาวช่องมากเป็นพิเศษใครจะไปคิดคุณผู้ชมเอาพูดก็พูดสุกี้แห้งเนี่ยตกลงมันต้องผัดไหม
อืม <chuckles> ค่ะ โอ้โฮ ถกกันใหญ่วาระแห่งชาติ
เถียงกันแทบตายตอนนี้กลายเป็นวาระแห่งชาติกันไปแล้วคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เออเมื่อวานนี้ข่าวใส่ไข่ข่าวใส่ไข่
อืม ค่ะ ใส่ไข่
เออเขาเถียงกันเรื่องสุกี้เออเถียงกันเรื่องสุกี้คุณผู้ชมค่ะลูกค้าเนี่ยสั่งสุกี้แห้งแต่สิ่งที่ได้ก็คือส่วนประกอบทุกอย่างเอ้าแม่ครัวเอาไปลวกว่าสั่น
ถกกันเรื่องนี้เออ ค่ะ เออ
คนสั่งเขาก็เลยถามแม่ค้าว่าอ้าวสุกี้แห้งน่ะมันไม่ต้องไปผัดในกระทะหรอไอ้ที่ทำมาเนี่ยมันไม่อร่อย
เออ เถียง ถกเถียงกันใหญ่
เนี่ยเถียงกันดูหน้าพี่มดดำหน้าเครียดแล้วพี่หนุ่มกรรชัยวันๆรับเรื่องกี่เรื่องล่าสุดต้องมารับเรื่องสุกี้เออ
พี่หนุ่มแกก็จริงจังนะ แกก็บอก อ้าว มัน มันลวกไม่ใช่เหรอ?
นี่แหละเขาเถียงกันแบบนี้คุณผู้ชมค่ะเขาก็บอกว่าเอาอย่างนี้แม่ค้าสวนกลับมาว่าถ้าเธอสั่งสุกี้แห้งถ้าอยากกินสุกี้แบบผัดในกระทะเธอต้องสั่งว่าสุกี้ผัดสิระดับชาติไหมเถียงกันแทบตายแล้วพี่หนุ่มกรรชัยบอกว่าเอ้าก็ทำแบบแม่ค้าก็ถูกแล้วสุกี้แห้งก็คือเอาไปลวกกินแห้งๆไม่มีน้ำอันนี้เอาจริงๆนะพี่แจ๊คเอาจริงนะคุณผู้ชมแวบแรกดิฉันเข้าใจเหมือนพี่หนุ่ม
เออ จริง ค่ะ <chuckles> แกก็ยืนยันแบบนั้นน่ะ อา
เพราะดิฉันนึกภาพว่าเหมือนเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งมันจะไปผัดทำไมก๋วยเตี๋ยวแห้งก็คือแค่ไม่ใส่น้ำซุปลวกๆเอาเออประมาณนี้
อืมค่ะ
แต่พี่มดดำกับพี่รถเมย์พยายามอธิบายว่าร้านดังๆที่เยาวราชแล้วก็เชียงใหม่เนี่ยเขาเอาไปผัดในกระทะนะพี่
เออ
แล้วก็ยังไม่พอค่ะคุณผู้ชมค่ะแก๊งข่าวใส่ไข่เขาก็โยนคำถามเนี้ยฝากส่งต่อมาพี่อุ๋ยกับมิ้นพี่อุ๋ยภาคภูมิกับมิ้นท์อรัชพรไทยรัฐนิวโชว์ประเด็นหลักแล้วเอาเอาละเครียดแล้วนะ
เออ ไทยรัฐนิวส์โชว์ ค่ะ ถามต่อหน่อย ถามต่อหน่อย
ถามต่อปรากฏว่าเดี๋ยวคู่นี้ต้องไปหาคำตอบมาคืนนี้เดี๋ยวรอดู
เออ ค่ะเออ
ปรากฏว่าวันนี้พี่ลาล่าก็น่าจะดูรายการเราอยู่เหมือนกันแกฟังแล้วแกก็ข้องใจเหมือนกันว่าเอ๊ะตกลงแล้วไอ้สุกี้แห้งเนี่ยมันต้องผัดหรือหรือยังไง
เออ เออ
พี่ลาล่าแกก็เลยเอางี้พิสูจน์หลักฐานไปเลยเราต้องมีหลักฐานกดสั่งมาเลยคุณน้องเอฟมาเลยสุกี้แห้งมันต้องผัดหรือเปล่าถามไปพี่ล่าตกลงมันผัดไหมพี่
ค่ะ อืม
พี่ล่าบอกว่าส่วนตัวเนี่ยพี่เข้าใจว่ามันไม่ต้องผัดนะเออแต่ที่สั่งมาเนี่ยเปิดกล่องมาแหมหอมกระทะฉุยเลยเขาผัดมาให้เรียบร้อยคุณผู้ชมแต่คนที่มาเฉลยให้พี่อุ๋ยกับพี่มิ้นฟังเมื่อวานนี้นี่
เออ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป
มา โทรเลย
อาจารย์ยืนยันว่าสุกี้แห้งแจ๊กกะลินฟังดีๆจะได้ไม่ต้องไปเถียงกับแม่ค้ามันต้องผัดนะคะเอาซอสสุกี้มาผัดกับเครื่องให้มันหอมๆให้มันหอมกลิ่นเต้าหู้ยี้เตะจมูกขึ้นมาอย่างนี้จบปึ้งอันนี้ระดับอาจารย์กูรูด้านการทำอาหารสรุปสุกี้แห้ง
ค่ะ เออ อืม ใช่ สรุปแล้วต้องผัดนั่นเอง
ต้องผัดนะคะเออไม่ต้องเถียงกันเด้อ
ใช่นะคะ ก็อ่ะเป็นเรื่องราวที่หลายคนถกกันเมื่อวานนี้นะคะ
ค่ะ
สรุปแล้วสุสุกี้แห้ง
อืม
ต้องผัด แต่ว่าส่วนตัวน่ะ
จ้า
เชื่อว่าต้องผัดตั้งนานแล้วแต่ก็เข้าใจว่าเพื่อนบางคนเนี่ยคิดว่าลวก
เออ เออเพื่อนบางคนคือฉันเนี่ย <laughs> ฉันก็เข้าใจว่าต้องลวกๆขึ้นมา
เออ ต้องผัด ใช่ ก็เหมือนพี่มดดำกับพี่หนุ่มนั่นแหละ เออสรุปต้องผัดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เออ อ่าตามนั้น